สวัสดีครับ มรสุมชีวิตของเจิ้งส่วงก็ยังไม่จบนะครับ ไหนจากข้อกล่าวหาเรื่องทิ้งลูกอุ้มบุญ แล้วก็ยังมาเรื่องหนีภาษีอีก จนติดแบล็คลิสต์ดาราจีน ทั้งบัญชีเหวยปัวส่วนตัวและก็สตูดิโอก็ถูกระงับการถาวร อินสตาแกรมจึงกลายเป็นฐานที่มั่นการต่อสู้ใหม่ของเธอนะครับ เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม เจิ้งส่วงก็เปิดศึกโพสต์รูปเปลือยผู้หญิงที่คาดว่าเป็นชู้ของจางเหิง ก่อนจะลบไปในเวลาต่อมานะครับ พอมาคืนวันที่สี่ตุลาคม ก็ทิ้งบอมอีกลูกหนึ่ง โพสต์รูปบอกใบ้ว่าจางเหินเข้าร่วมคลาสเรียน พี ยู เอ เพื่อเอามาควบคุมเธอนะครับ คืนวันที่สี่ตุลาคม เจิ้งส่วงก็โพสต์รูป capture หน้าจอธุรกรรมธนาคาร จากรูปแสดงให้เห็นว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน มีการโอนเงินจำนวนหนึ่งไปยังบัญชี ล่างจี้เตียนหยา รูปแคปชั่นของเจิ้งส่วงก็ขึ้นต้นว่า ล่างจี้ฉิงการ ชาวเน็ตก็เลยเอาคำนี้ไปค้นหา ก็ทำเอาขนลุกไปตามๆกันนะครับ เมื่อพบว่าเป็นองค์กรสอนหาคู่ที่โด่งดังเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยมีการเปิดสอนวิธีควบคุมคู่ครองอย่างเป็นระบบ แคปชั่น ไอ จี ของเจิ้งส่วงก็มีอยู่ประมาณว่า ล่างจี้ฉิงการก็คือชื่อขององค์กรนะครับ การถูกคนทั้งโลกเข้าใจผิดมันน่าเจ็บปวด แต่ในเวลานั้นคุณจะไม่คิดถึงตัวเองเลย ขอแค่ลูกปลอดภัย ฉันก็ยินดีจะเงียบปาก เวลาที่ผู้หญิงอ่อนแอที่สุดก็เป็นเวลาที่เข้มแข็งที่สุดเหมือนกัน เรี่ยวแรงของฉันคนเดียวนั้นยากจะต่อกรกับกลุ่ม พี ยู เอ อันยิ่งใหญ่ พวกเขามีกลวิธีลึกล้ำเกินกว่าที่ฉันจะจินตนาการได้ ตามที่ฉันรู้มาก็คือสมาชิกกลุ่ม พี ยู เอ ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยน ไม่ก็เคยเรียนที่ต่างประเทศ เป้าหมายก็คือดึงคนที่มีอิทธิพลเข้ามา มุ่งเป้าไปที่ผู้ชายหรือผู้หญิงที่ไม่มั่นใจในความรัก ถ้าพูดจากประสบการณ์ของฉัน ฉันไม่รู้สึกเลยว่า พี ยู เอ อยู่ใกล้ตัวขนาดนี้ มันควบคุมเพื่อนรอบตัวของฉันทุกคน เอาลูกมาบังหน้าเพื่อบังคับฉัน ทำให้ฉันกลายเป็นเครื่องหาเงินให้เขา โปรดอย่างโง่เชื่อผู้ชายที่สาบานว่าถ้านอกใจก็ขอให้โดนตัดจนเหี้ยน พวกผู้หญิงที่ถ้าได้ฟังคงขำและคิดในใจว่าเขาไม่ทำร้ายฉันหรอก งั้นลองทำแบบนี้สิ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ วี แซด เป็นรูปที่วาดเล่นมั่วๆ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ วี แซด เป็นอะไรก็ได้ ถึงเธอไม่ทักไป เขาก็จะทักมาหาอยู่ดี เขาไม่ยอมให้เธอรู้สึกไม่ไว้วางใจ เขาอยากได้เธอถึงได้ลงทุนลงแรงไปขนาดนั้น เขายอมดูแลเธอ ส่งรูปเธอไปให้ครอบครัวดู คนที่บ้านเธอจะได้รู้สึกดีกับเขา รูปแบบพวกนี้มีเยอะมาก พวกเธอต้องฟังฉันนะ จิตใจคนพวกนี้โดนระบบควบคุมไว้เหมือนซอมบี้นั่นแหละ ไม่มีความจริงใจอะไรแล้ว พวกเขาอาจจะแกล้งทำเป็นเจอคนแก่กำลังหลงทางอยู่ โทรหาเธอ บอกว่าคนแก่หาโรงพยาบาลไม่เจอ เลยจะโดดงานพาคนแก่ไปหาหมอเอง นี่คือที่ฉันเคยเจอมา ฉันอยากจะก้าวออกมาพูด ถึงจะเขียนออกมาได้ไม่ดี แต่ฉันต้องกล้าที่จะเล่าความกลัวและความสงสัยของฉันออกมา แล้วสรุปว่า พี ยู เอ คืออะไรล่ะ พี ยู เอ ก็ย่อมาจาก Pick Up Artist นะครับ ก็เป็นศาสตร์จากอเมริกาที่เข้ามาในจีนเมื่อปี สองพันแปด อ้างว่าเป็นการช่วยสอนให้คนเริ่มความสัมพันธ์ผ่านเทคนิคและกลยุทธ์ทางจิตวิทยา นายหวังหวนวี่ก่อตั้งบริษัท พี ยู เอ เอ็ม เอ พี ล่างจี้เจี้ยววี่ในปี สองพันสิบสอง ก็มีจุดประสงค์เพื่อสอนผู้ชายจีบสาวและหาคู่โดยใช้เทคนิคการเริ่มบทสนทนาง่ายๆ พัฒนาความฉลาดปัญญาและความฉลาดทางอารมณ์ ช่วยให้คนทำความรู้จักกัน และก็ฝึกฝนทักษะเข้าสังคมนั่นเองนะครับ พี ยู เอ ในจีนก็เริ่มขยายหลักสูตรให้ครอบคลุมทุกกระบวนการความสัมพันธ์ ก็ตั้งแต่เริ่มชวนคุย มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น สร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิด มีเพศสัมพันธ์ บอกเลิก ไปจนถึงยื้อความสัมพันธ์เอาไว้ ตัวอย่างบทเรียนที่เปิดสอนก็ได้แก่ เพิ่มความสำเร็จในการจีบหญิง วิธีทำให้แฟนเก่ากลับมา ทำอย่างไรให้สาวหลงคุณ เป็นต้นนะครับ ในระยะแรก พี ยู เอ ก็อ้างว่าเป็นคอร์สสร้างความมั่นใจ แต่หลังๆก็มีคนพบว่าเริ่มมีการใช้เทคนิคทางจิตวิทยาเพื่อหลอกล่อผู้หญิง โค้ช พี ยู เอ บางคนถึงขั้นแชร์คลิปโป๊ในกลุ่ม วี แซด เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนฉวยโอกาสกับผู้หญิง และเพื่อดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ บ้างก็พัฒนาไปเป็นธุรกิจพีระมิดหรือแชร์ลูกโซ่ โค้ชบางคนก็เอาจำนวนแต้มมาเป็นเครื่องการันตีความน่าเชื่อถือ และก็มีโค้ชที่อ้างว่าเคยหลับนอนกับผู้หญิงมามากกว่า สี่ร้อย คน และก็เคยคบผู้หญิงถึง สิบเจ็ด คนในเวลาเดียวกันนะครับ หรือบางคนก็อวดว่าหลอกเอาเงินจากผู้หญิงที่คบมาได้มากเท่าไหร่ หรือเคยทำให้ผู้หญิงมาคลั่งไคล้จนฆ่าตัวตายไปแล้วก็มีนะครับ